สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็มีมาใหม่อีกแล้วครับเพื่อนๆที่ร้านเสี่ยณรงค์ชัยนะครับ ก็ยังไม่ได้เอาลงจากรถเลยครับเนี่ย โอ้เขาเอามาแบบนี้นี่เองครับเนี่ย ผมก็ยังว่าอยู่นะมีรถ ไถทั้งคันแล้วก็สาลี่ทั้งคันเขาจะเอามายังไงนะครับผม นี่นะผมมาเจอแบบนี้ผมรู้เลยว่าเขาเอามาแบบนี้นี่เองครับผม แหมผมเสียวมัน จะล่วงหายนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวต้องรอเขาเปิดราคานะครับว่ามี อะไรขายยังไงยังไงนะครับผม ก็มีอุปกรณ์ครบชุดเลยเนี่ย หรือว่าจะเอาไปใช้งานแบบนี้เลยก็ได้นะเดี๋ยวลอง โทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไปก่อนผมขี้เกียจไปตัดต่อนะครับผม นี่นะครับโทรมาเบอร์นี้นะ 0817867216 นะครับผมนี่นะเบอร์นี้นะเสี่ยนึกวังจิกนะครับผม นะยังไม่ได้เอาลงเลยเนี่ย แต่ต้องขอฟังเสียงซะหน่อยแล้วตอนเขาเอาลงนะ เป็นเครื่องRT 110นะครับ โค้งอะไรเบลเนี่ย
สิงห์สยามลุงเพชรพี่
ลุงเพชรเหรอ
สิงห์สยาม
มีสิงห์สยามด้วย สิงห์สยามแล้วก็อะไรต่อนะลุงเพชรเหรอ
เหมือนกันเนี่ยสิงห์สยามกับลุงเพชรตัวเดียว
อ๋อลุงเพชรกับสิงห์สยามไอสยามนี่บริษัทเดียวกัน โอ้ เห็นว่าไอเจ้าลุงเพชรนี่
สาลี่ดำมันนะ
ฮะ
สาลี่ดำ
สาลี่ดำได้ด้วย อุ้ย <laughs> โอ้ยกดำก็ได้นะครับสาลี่เนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูหน่อยซะแล้วว่าดำยังไงนะเดี๋ยวรอของลงไม่รู้ว่าเขาจะเอาลงไหมเนี่ย หรือว่าของยาวคาไว้บนรถเลย มี ที่ชักล่องน้ำนะครับ แล้วก็มีคาดแล้วก็มีขุบ ขุบนี้ไม่ใช่ขุบนั่งนะครับ เป็นผานแล้วก็นาค
สาลี่ให้
50,000ขายไหมเนี่ย
จัดไป
50,000หมดเนี่ย อ๋อ ถ้า50,000ได้ก็เอาเลยนะครับเนี่ย เพราะว่ามีพร้อมลงนาเลยนะครับมีล้อเหล็ก มีอันเนี้ย สาลี่ มีโครงสิงห์สยาม ต้องรอฟังเสียงนะ เนี่ยไม่ต้อง ไปทำอะไรเลยครับเนี่ยมีอุปกรณ์นั่งขับให้พร้อมเลยนะครับในห้องตรงห้องเต้นะครับผม ขอราคาก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวไหนก็ลอง โทรมาสอบถามนะครับ สวยมากนะได้ ดำด้วยนะครับผม ไหนว่าล้อลูกหมากลงทางปะล่ะ เออ
กลับรถเฉย
โอ้ดีนะไม่หลุดตอนไปอ่ะ
ถ้าหลุดบนทางด่วนตาย
ดีนะ อันนี้ก็เป็นของพี่โยชินะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ลงสีเรียบร้อยสวยงามเลย สติกเกอร์เขาจะติดไหมเนี่ย
ติดครับ
อ๋อมีติดสติกเกอร์อีกนะแม่พี่โยชิเนี่ยเขาเล่นซะเต็ม ชุดเลยนะครับผม ไอ้ล้อนี่มันเล็กเดี๋ยวเข้าไปทำอะไรล้อแบบนี้ เข้าร่องอ้อยเหรอ
ล่อง ข้าวโพดไงพี่
โอ้ร่องข้าวโพดละ
มันยืดได้หุบได้นะ
อ๋อถ้าเกิดว่ากลับฝั่งนี้
ไม่ใช่ มีตัวถังเห็นป่ะขันน็อตนะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
อ๋อ อ๋อนี่นะ
นะ
อ๋อนี่ครับอันนี้สามารถ นี่นะขยับได้นะครับเนี่ยหัวน็อต ขยับเข้าขยับออกนะครับผม แต่ว่าต้องใช้มือขันน็อตเอานะครับ ไม่ใช่เป็นไฮดรอลิกนะครับผมเป็นอัตโนมือนะครับ ก็จะรับ ความกว้างนะครับผม เข้าร่องว่าร่องอ้อยหรือร่องข้าวโพดว่าจะใช้ขนาดไหนนะขยับเอาเลยครับ นี่นะครับ อ่ะแล้วก็จะมาดูบ้างเลยว่ามีอะไรเหลือบ้างนะครับ อะไรเนาะเนี่ย อ๋อช้างเหล็กนะครับ มีช้างเหล็ก อ๋อสองคันเลยนะครับเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย น่าจะก็คู่แฝดนะครับแต่ว่าตัว ยังไงอะตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนู้นก็ จะสวยคนละแบบนะครับผมเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเยิ้มนะครับแต่ว่าสีตรงนี้ก็
นาเกียร์สองนะพี่
จำนาเกียร์สองใช่ไหม
คู่นะ
เท่าไรเนี่ยเบล ตัวนี้เท่าไร เอ้ย
6,500พี่
ตัวนี้6,500แล้วอันนี้ล่ะ
เหมือนกันครับ
6,500ทั้งคู่เลยโอ้ราคาเท่ากันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย
การตัดเลย
อันนี้ก็เป็นของพี่โยชินะครับผม สาลี่ก็มีนะครับเป็นสาลี่บรรทุกเลยนะครับผม 10,000เนาะสาลี่นี่เนาะ ใช่ไหม10,000ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ10,000นะครับเนี่ย
ต่อรองได้พี่
อ๋อมีต่อรองได้อีกนะครับเนี่ยทำสีแล้วครับ แต่ว่าเขาทำมา แน่นหนาเลยนะครับสาลี่นี่เป็นเหล็กหน้าสีอย่างดีเลยนะครับ เฉพาะเหล็กนี่ หนาปึกเลยนะครับผม แล้วก็ยาวด้วยนะเนี่ย มันทุกไม้ หรือว่าบรรทุกมันเนี่ยได้เลยนะครับเนี่ย2 ตันเนี่ยได้เลยนะครับเพราะมันยาวนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นยาง ใหญ่เลยนะครับ
ตัวนั้นไปตัดหญ้าได้เลยนะ
ดำได้ไม่ต้องยกลงเลย
ดำ
ทำให้หู มันมีหูอยู่นะหูดำอ่ะ
แล้วก็จะมี เครื่องอ๋อนี่ครับของผมนะครับ เครื่องตัวนี้ของเจ้าของช่องนะครับผม
ช่างไม่ว่าง
รอเก็บสีแล้วก็เก็บรั่วซึมนะครับว่าจะวางขายนะครับตัวนี้ของเจ้าของช่องนะครับ ก็เก็บปากตัวนี้นะครับมันแตกครับเนี่ย <laughs> ก็ผมก็ขนาดผมก็ยังจะไม่เอานะเพราะว่ามันไม่สวยนะครับเนี่ย
ก็ตาบังคับ
ไม่เห็นลูกนอกนะ
<laughs> เนี่ยก็เหมือนกับคันนี้แหละครับนี่ของพี่โยชินะครับเนี่ย 4,500 ใช่ไหมตาเนี่ยไม่มีใครมองเลยนะครับคันนี้เนี่ย พอแต่ทำมาแล้วครับดูดิโอ้โห เนี่ยรั่วซึมนี่ไม่มีเลยนะครับเนี่ยซ่อมอีกแค่ 2,000 กว่าบาท นะได้ รวมๆแล้วก็ประมาณ 7,000 กว่านะตา ประมาณ 6,000 กว่าถึง นะได้เหมือนได้โครงใหม่ที่ซื้อกันมาราคา 30,000 กว่าเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าข้างในนี่เฟืองนี่อย่างกิ๊กเลยนะครับ
ลมเปิดพัดลมไปสิลูก
อ๋อตายไอตัวนี้ขายเท่าไหร่ใน9แรงเนี่ย
80
8 แรงขายเท่าไหร่ 10,000
หมื่น
อ๋อตัวนี้ 10,000 นะครับ
ดังเกาะนะพี่
แต่ว่าดัง เพราะนะครับตัวนี้ สตาร์ทให้ดูได้ไหม
มันติดอย่างไรเนี่ยยังไม่ทันมีเวลาไล่เลย
อ๋อโอ้ยังไม่มีน้ำมันนะครับอ๋อไม่เป็นไรครับ
น้ำมัน รอบหน้าได้ฟังครับ
ตัวนี้ 10,000 นะครับแต่ว่าดัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไปไหนแล้วพรุ่งนี้วันลืน3 วันติดกันไม่ออกไหนละ
อ๋อครับ
ใครไปก็ไปไม่ไปแล้วทำงานแล้ว
ใครให้ไปไหนก็ไม่ให้ไปแล้วแค่ไล่งานล้าง
<laughs> จะพาไปบุรีรัมย์อยู่
ฮะ
จะพาไปบุรีรัมย์อยู่
เออทำ
แล้วไป
<laughs> เนี่ยช่างก็จะชวนช่างไปเที่ยวที่บ้านผมนะครับบุรีรัมย์ครับ
ไปวันไหนเอ้า
จะไปหลายวันอยู่เป็นอาทิตย์นู่นแหละ
ไปค้างนู่นน่ะ
ก็นั่นแหละ ตัวนี้นะครับ
อีกหลายวันนะถึงจะไป
น่าจะหลายวันนะครับ
เออให้มันเสร็จโครงอันนี้ก่อน
เดี๋ยวผมไปเที่ยวด้วย
ตัวนี้ 18,000 18,000 15,000 15,000 เท่ากันนะครับ ตัวนี้10,000นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำ มันติดอยู่แล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่น้ำมันนะเพราะว่าเปลี่ยนกองเนี่ย ไออันนี้แหละตาเนี่ย สีเขียวเนี่ย
วันนี้ไป10,000
อ๋อตัวนี้ก็10,000 นะครับเนี่ย
ครับเอาไปเลย
10,000เดียวก็เสียวได้นะครับเนี่ย
ผมตั้งไว้15,000
<laughs> เนี่ยครับใช้ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับเนี่ย
ยังไม่ได้ล้างเลยใช้มาแล้ว
บอกว่าเนี่ย
แต่ว่า
แม่เขาไม่นั่ง
ก็ไม่ซึมนะครับเนี่ยอันนี้เป็นคราบน้ำมัน
เดี๋ยวทำสี
ที่มาจาก
บอก
ที่เอามาซ่อมนะครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกแม่บอก
ใครอะ กด
อ่ะจะเอาลงแล้วนะครับมาดูว่าจะเอาลง แบบไหนนะ อ๋อถอดซาลี่ก่อนนะครับ
กด
ดำได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย <laughs>
วางดิวางแล้วเนี่ย
นี่นะครับ ท่อพญานาคนี้ โอ้ทำมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ไม่มีทะลุนะครับ ตัวนี้ก็เสริมแล้วนะครับเนี่ย
ไหนพ่อ
เดี๋ยวรอเอาลงแล้วจะสตาร์ทฟังเสียงนะครับ
ตำรวจบอกอย่าเอาเชือกมัดเร็ว ตำรวจคนมึน
ก็จะใช้ลอก ดึงเลยนะครับ นะไม่ต้อง ขับลงให้เสี่ยงนะครับผม ก็ไฟก็ แตกนะครับผม โอ้เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังเดินเบาได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ควันก็ยังไม่ขาวนะครับ ควันยังดำอยู่นะครับผม ก็ไม่มีเยิ้มนะครับนะ ยังแห้งอยู่นะครับเครื่องยังแห้งนะครับ ก็ยางนี่จะได้เป็นยางของ เปอร์เซ็นต์แท้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ยางหล่อนะครับ โอเคนะครับผม
ยางดี
เนี่ยก็จะมีพญานาคนะครับผม ตอนนี้สภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ถ้าซื้อใหม่เนี่ยก็หลายพันนะครับผมเคยไปซื้ออยู่ที่บ้านที่บุรีรัมย์รู้สึกว่าจะซื้อมา เท่าไหร่ 5,000 เลยนะท่อพญานาคนี่ครับ 5,000 แต่ว่าตอนนี้ก็พังไปแล้วครับมัน พวกหัวกะโหลกพวกอะไรมันเสียไปหมดแล้วนะครับ สงสัยจะดำลงเลยแหละครับนะ ทับเชือกป่ะ
ทับเชือก เอาพี่เอาเชือกหลบนู่น
อะไร
ยกไหมเลยจับนะ
โหนี่ครับที่ปลดดำ <laughs> เอาลงกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ยยกดำเลยนะครับ
ดำได้จริงว่ะ
โอ้ดำได้จริงๆนะครับเนี่ยไม่ต้องใช้ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ปลดล็อกที่ ตรงนี้ครับเนี่ยมันเป็นตะขอเกาะอยู่นะครับ นี่นะครับเนี่ย โอเคนะครับผม วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ